ของเทศนักบวช เทศนักบวชนักปฏิบัติ เราต้องเข้าถึงฐาน ถึงฐานแห่งการปฏิบัติ ถึงฐานในการปฏิบัติ อย่างอย่างนี้วันนี้ให้เข้าถึงฐาน เข้าถึงฐานของทาน เข้าถึงฐาน ฐานของทาน เรามีความรักในทาน เรามีความรักในธรรม เรามีความรักในคำสอนของพระพุทธเจ้า เราถึงมีโอกาสได้มีวาสนามี บุญญา บารมีเรียกว่าสั่งสมได้อย่างรวดเร็วกลายเป็นกุฏิขึ้นมาทั้งหลัง เส้นทางแห่งมรรคาแห่งทางดำเนินของธรรมะจริงๆมันจะไปบีบจะไปคั้นเอามันก็ไม่ได้หรอก มันเลยมีขั้นตอนมีสเต็ป อยู่ อย่างน้อยเรามีพื้นฐาน ความสงบของฐาน เมื่อมีความสงบแล้วก็ มาใคร่ครวญพินิจพิจารณาเรื่องรูปธรรมและนามธรรม ที่เราหลงไหลยึดมั่นถือมั่นในตัวตนในรูปธรรมในนามธรรมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันก็ต้องพินิจพิจารณาถอดถอนอยู่เรื่อยๆถอดถอนอยู่บ่อยๆ จากรูปธรรมเรียกว่านามธรรมหยาบ กลางและละเอียดมันก็ต้องสั่งสมไป ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าหรือธรรมะพระป่าสายกรรมฐานนี้มันเย็นนะ มันจะเป็นความเย็น มันเป็นความเย็น เป็นความสบาย มันเป็นความสุข และเป็นความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงเบิกบานในธรรมด้วย เวลาได้ประพฤติปฏิบัติมันมีความกลุ้มกลิ่มนะ ตัวอาจารย์เป็นความกลุ้มกลิ่ม เป็นความยินดี เป็นความปรีดา ในการประพฤติปฏิบัติธรรม รู้สึกว่า ตนเองเกิดมาไม่เสียชาติเกิด และตนเองเกิดมาแล้วไม่ได้ทำประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เรียกว่าประโยชน์อเนกอนันต์ เรียกว่าประโยชน์ ที่ ตนมุ่งหวังลงมาเกิด